GM ทำการแจกแปด skin นะคะ ซึ่งจะมี skin อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้หญิงเองจะพาไปชมค่ะ อย่างแรกเลย เป็นของพี่มารอดนั่นก็คือ skin นี้เลยค่ะ นี่เป็นไงอ้าวของหญิงอ่าโมเดลไม่มานะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะของพี่มาลอด ซึ่ง skin นี้นะคะก็จะเป็น limited เขียวไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะแจกฟรีนะจ๊ะ ในส่วนของต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ maid คริกซี่อยู่ไหนเอ่ย แต่ว่าไม่ใช่ skin นี้นะ ในส่วนของคลิกซี่นะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะเนี่ย นี่เลยค่ะ โมเดลก็จะมีลักษณะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ limited เขียวเช่นกันนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์แต่เราก็เอามาอยู่ในคลังเราดีกว่านะคะสำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ True Lane True ใจนะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลย นี่แหละจ้ะ skin นี้ก็จะเป็น limited เขียวเหมือนกันนะคะไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ บอกเลยว่า skin นี้ก็โอ้โหหล่อเท่จ้ะไม่มีไม่ได้ละอะต่อไปก็จะเป็นสาย fighter อีกเช่นเคยก็จะเป็นในส่วนของไอริแต่ไม่ใช่ skin นี้นะคะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ skin นี้เลยไอริเป็นชุดสีเขียวนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ limited ปะถ้าหญิงจำไม่ผิดอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะ limited เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ สองร้อยเจ็ดสิบ คูปอง ซึ่งหญิงก็ไม่มีนะคะ หญิงก็น่าจะได้เลือก skin นี้แหละ ถ้าสมมุติมันอ่าเข้าแน่นอนแหละ หญิงน่าจะเอาตัวนี้แหละ อ่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน้องร็อกซี่นะคะ แต่ไม่ใช่ skin นี้นะคะ ร็อกซี่มาแจกอีกแล้วค่ะทุกคน ก็จะเป็นในส่วนของ skin นี้ นี่เลยอ้าวโมเดลมาหน่อยจ้านี่เป็นไง ก็จะเป็น skin นี้เลย ซึ่งร็อกซี่ของเราอ่ะ ก็จะมาแจกบ่อยถึงบ่อยมาก จริงแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์ประมาณนั้นอะตัวถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ mage support เอ๊อยู่ไหนเออเป็นในส่วนของเซฟิร่าค่ะเหมือนกันเซฟิร่าก็มาบ่อยเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นแบบเจ้าแม่ Valor Pass แต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์ค่ะเก้าปอกเก้าปองอะไรก็ว่าไป ก็จะเป็นในส่วนของ skin นี้เลยค่ะ นี่ limited เขียวเหมือนกันนะคะไม่มีเอฟเฟกต์นะจ๊ะก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย ซึ่งก็มาบ่อยนะของอ่าเซฟิล่าอะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพ่อหนุ่มน้ำหอมของเราค่ะ ราชา offlane นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฟลอเรนติโนนะคะ ก็จะเป็น skin นี้เลยที่มาแจก นี่ เป็นไง skin นี้ก็จะเป็น limited เขียวเหมือนกันค่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์ซึ่งวันที่ GM จะแจกนะคะ เราแค่ login เท่านั้นไม่ได้โค้ดกับเพื่อนหรืออะไรต่างๆนะที่บอกแชร์สกอร์ skin นะคะทำการ login สาม วันก็จะได้นะคะ ไม่ใช่ login สาม วัน login หนึ่ง วันค่ะ กิจกรรมจะเริ่มวันที่ฟังดีๆนะวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด ประมาณนั้นค่ะ อย่าลืม สาม วันนี้จะต้องเลือก login หนึ่งวันนะจ๊ะ เพื่อที่จะได้ skin มา โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ยากไม่ยากเลย ส่วนวันที่สิบ อ่า ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก นะคะ เขาก็จะมี อ่า บัตรกันดาวมาแจก ส่วนวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สิบ เดือน สิบสอง นะคะ ก็จะ login เป็น เอ่อ มิงชี่ยินนะคะ สำหรับ support สายใหม่เนี่ยล่ะ นี่เลย support ตัวใหม่ของเรานะคะ อันนี้ก็แจกฟรีอีกเช่นกันบอกเลยว่าฟรีสองเด้งแบบฟรีแล้วฟรีอีกฟรีแล้วฟรีอีก โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มาบอกข่าวสารแก่คุณผู้ชมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า